กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนพี่น้องจ้า มื้อนี้คุณแม่ลูกสี่จะพาพี่พาน้องเข้ามาเบิ่ง อ่าทุเรียนแล้วก็น้ำวนเนาะเฮ็ดเฮ็ดอันสปริงเกอร์น้ำวนพี่น้องวนไปวนมาวกไปวกมามันมีความแตกต่างกันแนวใดพี่น้องจะเฮ็ดให้หมากทุเรียนต้นนี้งามงาม จากอันแรกๆพี่น้อง จากอันเดิมๆอะทุเรียนมันเฉามันจะบ่รอดนะพี่น้องเพราะว่าหน้าแล้งเนาะ แล้วคุณแม่ลูกสี่ก็มาคิดคิดว่าเฮ็ดน้ำวนแต่ว่าถ้าเกิดนิ้วมือเราบ่แข็งแรงหรือว่า เราบ่เป็นผู้ชายเนาะพี่น้องเนาะจะไปเปรียบเทียบกับเพิ่นเป็นผู้ชายเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็สิเก่งเนาะเพราะว่าอ่าข้อมืออิหยังเพิ่นก็จะแข็งแต่ว่าอันอย่างเราเป็นแม่หญิงนี่เราก็สิ อ่าข้อมือก็จะบ่แข็งก็สิเฮ็ดยากแหน่แต่ว่าคุณแม่ลูกสี่มีเทคนิคในการทำนะพี่น้องไปไปไปลอง ไปไปเบิ่งไป ไปเบิ่งไปเฮ็ดนำกันเลยพี่น้องสิจับมือเฮ็ดเฮ็ดไปนำกันสิให้ต้นบักทุเรียนงามแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีพี่น้องจ้ะเพราะว่าเราบ่ได้ปลูกแข่งกับนายทุนบางทีละพี่น้องบักต้นทุเรียน เด้อเด้อพี่น้องพู้นน่ะ อู้ปะติโท อันนี้ก็เฮ็ดไปหรือว่าทำไปได้สามเส้นพี่น้อง สามเส้น ก็จะเอาไป ใส่ไว้ในต้นต้นละเส้นละเส้นเนาะพี่น้อง แล้วก็เหลือเส้นสุดท้ายคุณแม่ลูกสี่สิมาแนะนำ วิธีการเฮ็ด เพื่อจะให้พี่น้องได้เฮ็ดตามได้ง่ายๆ คลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆอยากปลูกผักสำหรับเพื่อนๆอยากปลูก ผลไม้รากไม้ที่ว่าน้ำมันบ่เพียงพอแต่ว่ามันสามารถเฮ็ดไปได้พี่น้องอันนี้คุณแม่ลูกสี่สิแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพื่อจะได้เรียนรู้ไปนำกันเนาะพี่น้องมามาลงมือเลยพี่น้องแค่สามอันนี้เฮ็ดให้เฮาง่ายขึ้นพี่น้อง มีตัวนี้ อุปกรณ์ใบเลื่อย เดี๋ยวเราตัดน้ำตัดก๊อกน้ำพี่น้อง มันมีประโยชน์ เอามาใส่ในการ เจาะนี่มิกสปริงเกอร์พี่น้อง ไขควงพี่น้อง สปริงเกอร์มีสองแบบนะคะพี่น้องจ๋านี่มิกสปริงเกอร์มีสองแบบ เออ แบบอันใหญ่กับอันเล็กเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าน้ำเฮาบ่ไหลแห้ง ควรจะเอาอันเล็กเนาะมันบ่เปลืองพี่น้องร้อยอันเพิ่งสี่สิบบาทหรือสามสิบห้าสี่สิบบาทร้อยตัวนะคะเนาะ ตัวนี้ก็ยี่สิบอันนี้ตกตัวละบาทอยู่เด้อพี่น้องจ๋าสิบตัว ก็สิบแปดบาทนะพี่น้อง ยี่สิบตัวสิบแปดบาทตัวนี้ มันมีสองขนาดขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ อืม ง่ายกว่ากันเยอะเลย เพราะเฮาเฮ็ดได้ เฮาก็สิเฮ็ดจั่งใด เฮ็ด ง่ายกว่ากันเยอะเลย เวลาเฮาเฮ็ดมันก็สิเฮ็ดง่ายกว่ากัน แล้วมัน อ่า บ่เจ็บมือนะพี่น้อง อืม คุณแม่ลูกสี่เฮ็ดไปสามเส้นละ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเฮ็ดต่อเด้อพี่น้อง ที่จะทำพี่น้องจ้า เออ เก็บมากองไว้นี่ก่อน เดี๋ยวที่จะทำ อันนี้อัน อันนี้ง่ายกว่ากันเลยนะใบเลื่อย หนึ่งมันง่ายตัวใดพี่น้อง อันมันจะพอดีเลยนะพี่น้อง พอดีกับการที่เฮาใส่งานนะพี่น้อง บ่ต้องเอาหลายอย่างหลายเส้นเส้น เพราะว่าอยู่ใน ในสวนอาจจะบ่ได้พร้อมในอุปกรณ์เนาะค่ะเนาะ ก็เลยใส่แนวนี้เลยพี่น้องค่ะ ถ้าวัดจากนี้เราก็เอาอันแรกนี้นะพี่น้อง อันแรกก็คือรูมันเนี่ยนะพี่น้องนี่รูมันเนี่ย รูมันนี่ เราจะเจาะได้ขนาดเลยนะคะ นี่ขนาดนี่พี่น้อง มันได้ขนาดแท่งลงไปพอดีเลย แล้วก็เฮาหมุนจักหน่อยพี่น้อง ถ้าบ่มีตัวนี้มันลื่นนะพี่น้อง มันลื่นแล้วมันสิเจาะยากสำหรับเฮาเป็นผู้หญิงเนาะค่ะเนาะ ผู้หญิงนิ้วมือ เอ่อ ข้อมือมันไม่แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะเฮ็ดยากไปจักนิดนึงนะพี่น้อง คุณแม่ลูกสี่ก็เฮ็ด ประมาณ ประมาณนี้ ก็เฮาก็หมุนหมุนหมุนนิดนึงพี่น้อง ถ้าบ่มีตัวนี้มันลื่นแล้วมัน ข้อมือเฮามันบ่ บ่ได้ขนาดพี่น้อง ถ้าเฮามีตัวนี้แล้วมันจะเฮ็ดได้สำบายเลย แล้วเฮาเอาขนาดตัวนี้เป็นตัววัดเลยพี่น้อง เห็นไหมเจาะขึ้นมาเห็นไหม อืม เจาะขึ้นมา นี่เราก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป นิดเดียวหรอกพี่น้อง ถ้าบ่มีตัวนี้นะเฮาเจาะอันลื่นไปลื่นมา พอลื่นไปลื่นมาแล้วก็เฮ็ดยากพี่น้อง อันนี้ตัวเล็กนะคะ ตัวเล็ก อันนี้เรามาเจาะตัวใหญ่เนาะ เราก็เลื่อนไปเนาะพี่น้องเนาะ เลื่อนไป เราก็วัดให้มันได้ขนาด นะ วัดให้ได้ขนาด เอาใบเลื่อยแล้วนี้เป็นประโยชน์อีหลีพี่น้องจ้ะ เพราะว่าอันละระยะน้ำมันก็พอดีนะพี่น้องกับที่มันมันหยด หรือว่ามันหมุนนะพี่น้อง อืม เจาะเลยพี่น้องจ๋า ได้ขนาดได้เราตั้งไว้พอดีเลยเราก็เจาะเลยนะเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี อืม อืม แล้วก็หมุนสักนิดนึง หมุนหมุนเขย่านิดนึง อันนี้เราจะเอาตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่แล้วก็หมุนให้มันแบบ รูมันกว้างๆนิดนึง แต่ว่า หมุนจังไดมันกะ อยู่ในใบเลื่อยนะพี่น้อง นะ หมุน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 ไป อืม ตัวใหญ่นี่ อืมพี่น้อง แต่ก่อนคุณแม่ลูกสี่บ่มีไอ้ตัวใบเลื่อย ไม่มีตัวใบเลื่อยนะคะ ไม่มีตัวใบเลื่อยนี่โอ้ยเฮ็ดยากพี่น้องค่ะ เฮ็ดตีลังกาหัวทิ่มหัวต่ำพี่น้อง เออ อันนี้ก็เอาเคล็ดลับมาบอกทุกคนก็ทำได้นะคะทำได้แต่ว่ามันอาจจะนิ้วมือข้อมือข้อต่อของเขาอาจจะแข็งแรงเนาะมันเจาะยากอยู่พี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้มันจะง่ายกว่ากันเยอะเพราะว่าคุณแม่ลูกสี่ไม่ อ่า ข้อมือไม่ค่อยแข็งแรงพี่น้องคะเขาก็เฮ็ดแนวนี้มันก็ง่าย ง่ายอีหลีพี่น้อง ไผๆก็เฮ็ดได้นะพี่น้องลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้มันบ่ลื่นนะพี่น้องเฮาแทงลงไปแล้วก็หมุนเลยพี่น้อง อืม เห็นไหม หมุนเลยนะ หมุนแล้วมัน มันก็จะอยู่ได้ขนาดนี้ นี่ อืม แล้วก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเพื่อนดีพี่น้อง แต่ก่อนโอ้ยกว่าสิได้มิดนึงพี่น้องจ๋าเฮ็ดไปเฮ็ดมาตีลังกาพี่น้องเวลาพี่น้องไปซื้อเนาะตัวเล็กนี่จะถูกกว่านะตัวเล็กนี่ร้อยตัวเพิ่งสี่สิบบาทเด้อพี่น้องจ๋าตัวเล็กมันจะเป็นถุงเดี๋ยวเขาขายเป็นถุงเด้อพี่น้อง อ่า P พี อี มันบ่เนี่ยอันเส้นเนี้ยเขาเรียก พี อี เนาะสายยางแข็งๆเนี่ยอันเขาจะขายเป็นโคดเด้อพี่น้องเป็นโคดเป็นม้วนม้วนหนึ่ง ความยาวสองร้อยเมตรพุ่นละเจ็ดร้อยบาท อุปกรณ์การเจาะก็มีแค่นี้ คลิปนี้ก็จบขอเพียงแค่นี้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะที่ได้มาเป็นกำลังใจ ให้คุณแม่ลูกสี่ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อได้ทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ